ท่านผู้ชมครับขณะนี้เรามายืนอยู่บริเวณพระบรมมหาราชวังนะครับแล้วก็วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วครับ สมัยรัชกาลที่1เรานะครับก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับทรงปราบดาภิเษกขึ้นครองราชสมบัติในพ.ศ. 2325 ได้ทรงสถาปนาพระมหานครขึ้นใหม่ทางฝั่งตะวันออกนะครับสำคัญยิ่งบริเวณนี้อยู่บริเวณแถวแถวแม่น้ำเจ้าพระยาครับโดยยึดด้านหน้าเป็นทิศเหนือด้านซ้ายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ทรงปลูกสร้างในระยะแรกล้วนเป็นงานไม้นะครับเว้นแต่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามครับ ถืออิฐนะฮะเป็นการถือปูนพระบรมมหาราชวังใช้เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ พระบรมจักรีวงศ์ตั้งแต่รัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่8นะครับตลอดทุกรัชกาลสมัยเนี่ยมีการบูรณะปฏิสังขรณ์และโปรดเกล้าให้สร้างพระที่นั่งองค์อื่นๆขึ้นตามความเหมาะสมในแต่ละช่วงเวลา บริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณประวัติศาสตร์ชาติไทยเราอีกแห่งหนึ่งนะครับและถือว่า ผมเองเนี่ยวันนี้อยากจะนำพาทุกท่านมาสัมผัสกับบรรยากาศความงดงามของประเพณีและก็ศิลปะความงดงามของคนไทยเรานะครับอย่างน้อยคือเรามีความศักดิ์สิทธิ์และมีสิ่งที่เราเคารพบูชากราบไหว้โดยตลอดนะครับ แล้วก็สำคัญยิ่งนะครับเราจะพาทุกท่านไปนำพาชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับในรอบเกาะรัตนโกสินทร์ครับในโครงการจักรยานรอบกรุงครับ แล้วก็อย่างน้อยคือเป็นการผ่องถ่ายความรู้ความคิดประสบการณ์ต่างๆรวมทั้งแบ่งเบาความตึงเครียดเกี่ยวเรื่องของอุทกภัยน้ำท่วมฮะหวังว่านะครับเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นจะหลุดพ้นไปโดยไวครับอย่างน้อยคือเรามีวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือองค์วัดพระแก้วเราเนี่ยนะครับเป็น สิ่งที่เราเคารพบูชาทั่วประชาชนคนไทยทั้งหมดเลยนะครับผมอยากจะให้ ทุกอย่างนั้นอาราธนาท่านนี่นะฮะนำพาความทุกข์ภัยต่างๆของประชาชนคนไทยนะหนีหายไปให้ไวที่สุดนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับเราจะพาไปสัมผัสกับบรรยากาศอื่นๆที่เป็นบริเวณสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยของเรารอบเกาะรัตนโกสินทร์ครับขอพักสักครู่ครับ